มาพี่น้อง แดดร่มลมตกนะครับ สิ้นสุดการรอคอยเลยครับพี่น้องเด้อ นี่ครับมาแล้วครับนี่ ส้มตีนงัวนะครับ ส้มโคขุนนะครับ ของบ่าวแดงแซบนัวนะครับพี่น้องเด้อครับ นี่พี่น้อง อื้อหือ อุ้ย ผมจริงๆแล้วผมเคยกินไปเทื่อนึงแหละ แซ่บแฮง เอาเหี่ยวกระซ้ำใส่เข้าไปเลย นี่ นี่นะครับ กับแกล้มนะครับ ใส่เข้าไป มันสิเปรี้ยวหน่อยๆ มั้งพี่น้อง ตีนงัวของแท้เลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับจ่าชาติทุ่งลา channal นะครับพี่น้อง มาพี่น้อง แดดร่มลมตกนะครับ สิ้นสุดการรอคอยเลยครับพี่น้องเด้อ นี่ครับมาแล้วครับนี่ ส้มตีนงัวนะครับ ส้มโคขุนนะครับ ของบ่าวแดงแซบนัวนะครับพี่น้องเด้อ มา มื้อนี้นะครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะครับพี่น้องเด้อ นะครับ มากับเปรี้ยวเซียนนะครับนะ เปรี้ยวเซียน <laughs> เปรี้ยวเซียนพี่น้อง เดี๋ยวเอา ขออนุญาตเทก่อนนะครับพี่น้องเด้อ เอานี่น้ำรองคอนะครับ เอาไว้ก่อน มาเด้อครับพี่น้องเด้อ มาในทางไกลทางไกลผู้ใดอยากกินนะครับ สั่งเข้าไปเลยนะครับ นี่เพจบ่าวแดงแซบนัวนะครับพี่น้องเด้อ ทักเข้าไปเลยนะครับ เพิ่นพร้อมจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ต้อนรับปีใหม่ว่าสิเป็นกับกงกับแกล้มครับพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้เปรี้ยวเซียนนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้เปรี้ยวเซียน เปรี้ยวเซียน เปรี้ยวเซียน อื้อหือ นะครับ โอ้ย บ่ได้สิได้ฮ้องทางนี้ขึ้นบ่ ฮะ เดียงด่าง เดียงด่างบ่พี่น้องเอ้ย เอา ฮ้องจักหน่อยเนาะ มันเป็นบ่เกิงครับพี่น้องนี่ เอา ได้บ่ ได้ดอกนะพี่น้อง เอาตูดเข้าหาพี่น้องอีกหน่อยก่อน เอา เอา คักแล้วบัดนี้เนาะ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นตีนเนาะครับ ส้มนะครับ นี่ โอ้ แพ็กเกจเพิ่นเฮ็ดมาดีแฮงพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเหมาะสำหรับกับสายกับแกล้มก็ได้การนี่นี่ อื้อหือ อาจสิ นี่ โอ้โห เย็นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อากาศมันเย็นเนาะครับพี่น้องเนาะ เกียร์จักสองกระปุกเนาะครับ บ่ทันกินบ่หมด ว่าแนวนั้น ที่มันได้หลายคัก <laughs> นะครับ นี่พี่น้อง อื้อหือ โอ้ย ผมจริงๆแล้วผมเคยกินไปเทื่อนึงแหละ แซ่บแฮงนะครับ มื้อนี้สิเอามาจวดนะครับ เอามาจวดกับแกล้มจักหน่อย จ้ะล่ะ เดี๋ยวหาห้องขึ้นให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยก่อน นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ เอา อย่าเหี่ยก็เหี่ยโลดเนาะ ก็เหี่ยแน่บ่เหี่ยแน่แล้วพี่น้องเนาะ เอา <laughs> เอา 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 มา มานี่ ใช่ล่ะ ลูกโดดแม่โดดเข้าไปใส่ อุ้ย เอาเหี่ยวกระซ้ำใส่เข้าไปเลย นี่ นี่ นะครับ กับแกล้มนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใช่ล่ะ นี่นะครับพี่น้องเด้อ สนใจ เอาตังค์ไว้นี่เนาะ หันหาก่อน หันหาก่อน จริงๆแล้วผมอยากให้มันเดียงทางหน้าจังซี่แหม เดียงบ่เนี่ย เอา พี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะ มาครับพี่น้องมาเนี่ย สำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องเอาหลาย แดดร่มลมตกนะครับ จวดจ้าดอย่างเดียวแล้วผมกัน อื้อหือ เดี๋ยวจังหน่อยก่อน เด้อยังไม่ได้เกี่ยวที่ทางกิน วันนี้มาถ่ายคลิปเด้อส้มตีนงัวบ่าวแดงเนาะ อยู่ดีมีแห้งให้ถึกเลขถึกเบอร์สู่ทุกคนเอา เจียหนาวเจียหนาวเจียหนาวพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อเจียหนาวจังหน่อยเนาะ เอาสำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องเอาหลาย ยก เดี๋ยว ผักมี4ใบผักมี5ใบนะครับเอาไว้ทางนี้ทางข้างเนาะตกแต่งประดับตกแต่งไป นะครับพี่น้อง นี่ให้เขียวๆมีสีเขียวสีหยังจังหน่อยเนาะ <laughs> เอา เดี๋ยวผสมตีนงัว กับสมผักเสียนมันก่อน พริกดิบเอา เด้อยังไปเอ้ยมาถ่ายคลิปเด้อจวดก่อนเลยเด้อเนี่ยผม แซ่บ มันสิเปรี้ยวหน่อยๆมึงพี่น้อง ตีนงัวของแท้เลย พริกเผ็ด เอามาของหัวเขามานำเด้อ ไปกินกับเขานำ เขาก็ว่างนะมื้อนี้ล่ะเอ้า ปาด เสียบอีหลี ถือกิ้งครับ จะมันประเทศมาดี เทเอาแบบ จุกๆเลยมันเนี่ย ของเสียบเลย เขาต้มสุกมาแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนเฟี้ยงว่าบางหลังพี่น้อง ต้มแห้ง ผมบอกเลยที่เด็ด เสียงรถเพิ่นมาใส่บ่วงหนู เอาขอครับ เย็น ส้มผักเสี้ยน เข้ากันพี่น้องเอ้ย ร่มนะ ในการ พี่น้องเคยกินเอ็นเจียวบ่ กรุบกรุบ ถ้าส่วนนี้เป็นหนังก็สินุ่มๆ สึกไปเบรกนึงรู้เรื่องเลย มันจะมีความส้มหน่อย เปรี้ยวนิดๆ ความกรอบความกรุบเนี่ย ในการ มันมีบริการส่งรถเย็นผมเนี่ย จ่าชาติหาเอาเลย ร่มนะ ขนาดเอาเฟี้ยงบังไว้ในพี่น้องข้างหลัง บ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่ ม้วนเข้าไปพริกดิบกับส้มผัก ของถืกกัน <laughs> ผู้ใดกินก็ทักเพจบ่าวแดงไปเลยพี่น้องเด้อ ทักเพจบ่าวแดงแซบนัวไปเลย ผมสิบอกนะครับ วิธีการซื้อของออนไลน์คือกัน ถ้าบ่อยากถืกต้มถืกตั๋ว พี่น้องลองเลย เพจอะ สมมุติพี่น้องอยากซื้อส้มตีนงัวเนี่ย อยากซื้อส้มตีนงัวบ่าวแดงเนาะ พี่น้องต้องทักเพิ่นไปเองเนี่ย เพจเขาจะบ่ทักไปหาลูกค้านะครับ พี่น้องต้องทักไปหา คันมีเพจปลอม เขาฉวยโอกาส เขาจะสร้างเพจปลอมมาแล้วก็ทักไปหาลูกค้า อันนั้นคือเพจปลอมนะครับ ตามหลักการขายของแล้ว ลูกค้าต้องทักซื้อเอง เพจเขาจะไม่ทักไปหาลูกค้านะครับ ถ้าทักไปสันนิษฐานไว้เลยว่าปลอม บ่แม่นว่าแต่ซื้อส้มตีนงัวเลยพี่น้อง ทุกอย่าง คัก สามกระปุก จุกๆ เลยจ่าชาติเนี่ย จริงๆ แล้วคือฮอดลุงต่อเด้อ ส้มตีนงัวเนี่ยมื้อนั้น ลุงต่อลาวติดใจ มันเป็นของแปลก แล้วอีกอย่างหนึ่งมันแซ่บ โอ้ ได้หลายแฮง เอาไปอ่อมคือสิแซ่บกันเนาะ อ่อมคือหยังกรุบๆ ดีไหม มันกระเทียมเพิ่น พี่น้องได้ยินเสียงธนูบ่ ว่าวธนู ลมมาแล้ว เพิ่นเริ่มเอามาปล่อยแล้ว เริ่มแล่นว่าว คักอยู่ คักขนาด โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวเลย คัก ส้มผักก็พอดีกิน สุดยอด เอานะครับพี่น้องนะครับ ก็สำหรับเมนูนี้นะครับ เป็นเมนูส้มตีนงัวนะครับเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าส้มโคขุนนะครับ ของบ่าวแดงแซบนัวนะครับพี่น้องเนี่ย ผู้ใดสนใจนะครับเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทักเพจนะครับ เพจบ่าวแดงแซบนัวเลยนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิจัดส่งให้พี่น้องไปซิมนะครับ แซ่บๆเลยนะครับ เอานะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว ลมวีวีแล้ว ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ใกล้สิปีใหม่แล้วนะครับ ผู้ใดสิเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเดินทางมากลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับเนาะ สู่คู่สู่คนนะครับ ให้มาเติมเต็มกำลังใจนะครับ มาหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องนะครับ เพิ่นถ่าอยู่บ้านนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ผู้ใดบ่ได้กลับบ้านก็เป็นกำลังใจให้คือกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ มาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ